สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่าน วันนี้ผมชินโซมารุจะมาสปอยการ์ตูนแปลกหาดูยากเรื่องมิโกะนินจาสาวแสนกลตอนที่ 2 อนิเมะเรื่องนี้เป็นเรื่องราวของมิโดมิโกะนินจาสาวลูกครึ่งมนุษย์กับปีศาจที่ถึงแม้หน้าฉาก เธอจะใช้ชีวิตเป็นนักเรียนมัธยมปกติ แต่หลังฉากเธอเป็นถึงหัวหน้าของสำนักนินจาที่มีชื่อว่ามิโลกุเลยทีเดียว แต่ที่เธอได้ตำแหน่งนี้มาไม่ใช่เพราะความเก่ง แต่เป็นเพราะว่าคุณยายของเธอเจ้าสำนักคนก่อนบังเอิญจากโลกนี้ไปเร็วไปหน่อย เธอก็เลยต้องรับตำแหน่งนี้มา โดยที่คุณสมบัติของเธอยังไม่พร้อม และก็ด้วยเหตุนี้เมื่อถึงช่วงปิดเทอมฤดูร้อน มิโกะก็เลยคิดจะเอาเวลาไปฝึกวิชาเพิ่มเติม แต่เพราะว่าคุณยายที่ก็เป็นอาจารย์ของเธอด้วยนั้น ได้เสียไปแล้ว มิโกะก็เลยไม่รู้จะไปเรียนวิชาจากใคร และในระหว่างที่มิโกะกำลังไหว้ป้ายวิญญาณของคุณยายเพื่อขอคำชี้แนะ ป้ายก็ล้มลงมาเองถึง2ครั้ง ทั้งที่ในห้องนี้ไม่มีลม มิโกะก็เลยคิดว่าคุณยายคงพยายามจะบอกใบ้ให้เธอเดินทางไปตามทิศทางที่ป้ายนี้ชี้ไปอย่างแน่นอน มิโกะก็เลยไม่รอช้าแล้วก็ได้ออกเดินทางไปพร้อมกับนินนิน แต่นอกจากทิศทางแล้วมิโกะก็ไม่ได้มีข้อมูลอย่างอื่นเลย เช่น เธอจะต้องไปที่ไหน หรือเธอกำลังหาอะไรอยู่ และในระหว่างที่มิโกะกำลังปั่นจักรยานไปอย่างไร้จุดหมายที่แน่นอน ก็ได้มีหญิงสาวคนหนึ่งขับมอเตอร์ไซค์สวนมา แล้วก็ทักมิโกะว่าเธอเป็นนินจาใช่ไหม มันก็เลยทำให้มิโกะตกใจมาก และหญิงสาวคนนี้ก็ได้บอกว่าที่เธอรู้ก็เพราะว่าเธอเองก็เป็นนินจาเหมือนกัน เธอก็เลยได้กลิ่นนินจาที่มาจากตัวมิโกะ และหลังจากที่ได้แนะนำตัวและพูดคุยกัน ยาคุนินจาสาวผมเขียวที่กำลังจะไปซื้อของที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตในตัวเมือง ก็ได้บอกทางไปหมู่บ้านนินจาให้กับมิโกะเพื่อที่เธอจะได้ไปฝึกวิชา แต่พอมิโกะมาถึงทุกคนในหมู่บ้านนี้กลับเสียชีวิตไปหมด จะมีก็แต่คุณยายนินจาหัวหน้าหมู่บ้านที่ยังพอมีลมหายใจอยู่ แล้วคุณยายก็ได้ใช้พลังชีวิตเฮือกสุดท้าย บอกกับมิโกะว่าฝากไปบอกยาคุให้ทีว่าทั้งหมดนี้เป็นฝีมือของคามิลิ และตอนนี้คามิลิก็ได้ดาบต้องสาปซิปังไปแล้ว จากนั้นคุณยายก็สิ้นใจแอก จากนั้นมิโกะก็ได้รีบตามไปหายาคุที่ซุปเปอร์มาร์เก็ต และเมื่อยาคุได้ยินเรื่องราวทั้งหมด เธอก็แค้นมาก แล้วเธอก็ได้เล่าให้มิโกะฟังว่าคามิลินั้นเคยเป็นอาจารย์ของเธอมาก่อน และในคืนหนึ่งก็ได้มีนินจาชายจากสำนักอื่น พยายามจะมาขโมยดาบต้องสาปซิปัง อาวุธล้ำค่าของสำนักเธอ คามิลิที่เป็นนินจาเบอร์หนึ่งของหมู่บ้านก็เลยถูกส่งให้ออกไปจัดการ แล้วทั้งคู่ก็ได้งัดเทคนิคที่สุดแสนจะพิสดารออกมาโจมตีใส่กัน และคามิลิที่มีฝีมือดีกว่าก็เป็นฝ่ายชนะไป แต่ถึงแม้จะเป็นแบบนั้นในระหว่างการต่อสู้คามิลิก็เกิดยอมรับในฝีมือของหัวหลิม แล้วทางด้านหัวหลิมเองก็เช่นกัน ทั้งคู่ก็เลยตกหลุมรักกัน แล้วก็ได้วางแผนที่จะร่วมมือกัน ขโมยดาบต้องสาปซิปัง แต่ท่านยายหัวหน้าหมู่บ้านก็จับได้ ท่านยายก็เลยลงโทษคามิลิ แล้วก็ไล่เธอออกจากหมู่บ้านพร้อมกับหัวหลิม และเพราะเนื่องจากเห็นแก่ความสัมพันธ์ ท่านยายก็เลยไว้ชีวิตคามิลิ แต่ก็ไม่นึกเลยว่าเธอจะกลับมาล้างแค้น แล้วยาคุก็ได้เสริมต่อว่าดาบซิปังสามารถฆ่าพวกปีศาจได้ คามิลิกับหัวหลิมก็เลยต้องการจะเอามันไปสังหารราชาของโลกปีศาจเพื่อยึดอำนาจโลกปีศาจมาเป็นของตัวเอง คิดการใหญ่เกินหน้าตามากไอหัวหลิม ซึ่งราชาของโลกปีศาจก็คือพ่อของมิโกะ มิโกะก็เลยจะร่วมมือกับยาคุเพื่อไปเอาดาบซิปังคืนมา ซึ่งหัวหลิมก็ได้แอบมาดักฟังการสนทนานี้พอดี เขาก็เลยเอาเรื่องนี้ไปบอกกับคามิลิ แล้วทั้งคู่ก็ได้วางแผนที่จะจับตัวมิโกะลูกสาวของราชาแห่งโลกปีศาจเพื่อเอามาเป็นตัวประกัน เพื่อการันตีชัยชนะ เวลาที่ทั้งคู่จะต้องต่อสู้กับราชาแห่งโลกปีศาจเรียกว่าเลวได้ใจเหมาะสมกับหน้าตาจริงๆ ตัดกลับมาทางด้านมิโกะกับยาคุทั้งสองคนได้ยินข่าวการหายตัวไปอย่างลึกลับของเด็กสาวในตัวเมือง พร้อมกับข่าวลือเรื่องการพบเห็นพวกปีศาจซึ่งข่าวการพบเห็นพวกปีศาจสำหรับคนทั่วไปอาจจะเป็นเรื่องไร้สาระ แต่สำหรับนินจาสาวทั้งสองคนที่เคยเห็นพวกปีศาจมาก่อน ก็รู้ว่ามันต้องเป็นเรื่องจริงอย่างแน่นอน พวกเธอก็เลยจะออกไปสำรวจดู เพราะพวกเธอคิดว่าพวกปีศาจนี่แหละที่เป็นตัวการในการลักพาตัวพวกสาวๆในตัวเมืองไป แต่ก่อนหน้านั้น หัวหลิมก็ได้ปลอมตัวเป็นอาจารย์ที่โรงเรียน แล้วก็มาลักพาตัวยาคุไป เพราะเหมือนว่าพวกนี้มันไม่ชอบสู้ซึ่งหน้า แต่ชอบใช้ตัวประกันในการต่อสู้มากกว่า
Professor? You're not Professor Nishikiya.
แม่จะเลวไปไหนไอหัวไข่
Fight like a man!
จากนั้นมิโกะก็ได้เดินทางเข้าไปในป่า ในจุดที่มีข่าวว่ามีการพบเห็นพวกปีศาจ เพราะเธอคิดว่าพวกปีศาจกับหัวหลิมน่าจะเกี่ยวข้องกัน แต่ทั้งที่น่าจะมีอันตรายอยู่รอบตัวแท้ๆ มิโกะก็ดันมาแช่น้ำร้อนเล่นเพื่อเป็นการผ่อนคลาย แถมเธอยังไม่เอะใจที่มีผู้หญิงอีกคนหนึ่งมาแช่น้ำร้อนอยู่กลางป่าคนเดียว ซึ่งผู้หญิงคนนี้ก็คือคามิลิ เธอก็เลยถูกมันใช้คาถาน้ำจู่โจมโดยที่ไม่ทันตั้งตัว
But what about that strange little man?
จากนั้นหัวหลิมก็ได้ปรากฏตัวขึ้น แล้วมันก็ได้เรียกพวกปีศาจออกมา เนื่องจากพวกมันมีดาบสิปัง พวกปีศาจธรรมดาก็เลยหวาดกลัวแล้วก็เชื่อฟังพวกมัน
Hey, check out the new girl! A tasty looker!
แล้วก็เพื่อความสะใจ คามิลิก็ได้เรียกปีศาจที่ตัวใหญ่ที่สุดในกลุ่มให้ออกมาจัดการกับมิโกะ
The boss! The boss is coming! The boss!
จากนั้นปีศาจกับปะยักษ์ก็ได้ดูดกลืนยาขู่เข้าไปต่อหน้าต่อตามิโกะเพื่อเป็นการข่มขวัญ
If I don't do something, Yaku's a goner!
แล้วปีศาจกับปะยักษ์ก็ได้ใช้หนวดมาจับตัวมิโกะเอาไว้
Our dreams come true.
แล้วคามิลิก็ได้บอกให้มิโกะร่วมมือกับพวกมัน พาพวกมันไปที่โลกปีศาจและช่วยพวกมันจัดการกับพ่อของเธอซะ ไม่เช่นนั้น เธอจะถูกปีศาจกับปะยักษ์ทรมาน แล้วก็ดูดกลืนไปอีกคน มิโกะถูกมัดมือมัดเท้าเอาไว้ก็เลยไม่น่าจะหนีรอดไปได้ แต่ก็โชคดีที่นินนินได้มาพ่นแอลกอฮอล์ใส่กับปะหนวด แล้วแอลกอฮอล์จะทำอะไรกับปะได้ จริงๆแล้วก็ทำอะไรมันไม่ได้ แต่บังเอิญว่ามิโกะสามารถใช้ฟันจุดประกายไฟได้ เธอก็เลยจุดไฟเผากับปะยักษ์แล้วก็หนีรอดมาได้ จากนั้นมิโกะก็ได้พาตัวกับปะยักษ์เพื่อช่วยยาคุออกมา
Yaku! Me, oh
พวกคามิลิกับหัวหลิมเห็นท่าไม่ดีก็เลยชิ่งหนีไปตั้งหลัก แต่พวกมิโกะกับยาคุก็ไม่ได้ตามไป เพราะพวกเธอมัวแต่ไปช่วยพวกสาวๆที่ถูกลักพาตัวมา ซึ่งถึงแม้ครั้งนี้พวกสาวๆจะถูกช่วยกลับมาอย่างปลอดภัย แต่ดาบซิปังก็ยังอยู่ในมือของพวกนินจาฝ่ายอธรรม เพราะฉะนั้นภารกิจของพวกมิโกะก็ยังมีต่อ ตอนหน้าพบกับความลับของยาคุและบทสรุปการล้างแค้นระหว่างอดีตลูกศิษย์กับอาจารย์ ถ้าอยากรู้ว่าเนื้อหาจะเป็นอย่างไรก็ไปกดดูกันได้เลย แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ
You. I won't forget this! What?